ปรากฏว่าแม้ว่าเราดูคล้ายจะได้เปรียบหลังจากที่เราสูญเสียขาที่ 7 แล้วก็เลยมีเหตุการณ์นี้มากลบกรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดแล้วก็สูญเสียขาที่ 7ไป
ครับ
ตอนนั้นเราเหมือนได้เปรียบเพราะนายกรัฐมนตรีของเราระงับในส่วนของปฏิญญาว่าด้วยเรื่องของสันติภาพข้อตกลงที่ทำร่วมกันก่อนหน้านี้ไปเลยระงับไปก่อนแล้วมันก็เกิดความเหมือนกระแสเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจจากฝั่งกัมพูชาออกมาแล้วหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีของเราก็ดูคล้ายจะมุ่งมั่นโดยตลอดอันนี้ก็ให้กำลังใจท่านเพราะตอนที่ท่านขึ้นไปแล้วกล่าวปฏิญญาใหม่นั่นก็คือปฏิญญาภูมะเขือท่านร้องไห้ด้วยนะท่านมีน้ำตาท่านร้องเพลงชาติไทยและท่านบอกไม่ต้องคุยกันแล้วไม่ต้องกลับมาเจรจาถ้าคุณทำกับประเทศไทยขณะนี้แต่แน่นอนพอมันอยู่บนเวทีโลกคุณผู้ชมมันไม่ได้มีแค่เรากับกัมพูชามันมีมาเลเซีย
ครับ
ซึ่งขอมาเป็นตัวกลางตั้งแต่แรกๆมันมีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยิ้มฟันขาวที่ออกมาว่าต้องคุยกันนะเพราะว่าฉันรักสันติภาพเหลือเกินหรือฉันอยากได้
อืม
rare earth ก็ไม่แน่ใจแต่ปรากฏว่าพอล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีพอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้า ก็ต้องมีการคุยกันเมื่อวานเนี่ยมีความพยายามในการต่อโทรศัพท์คุยทั้งกับโดนัลด์ทรัมป์คุยทั้งกับตัวของอันวาร์อิบราฮิมในการพูดถึงเรื่องของปมขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา แล้วแม้ว่าตัวท่านเนี่ยจะระบุจุดยืนของประเทศไทยต่อทั้งโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อันวาถึง10ข้อด้วยกันซึ่งทุบโต๊ะข่าวช่วงที่1เนี่ยเราบอกไปแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีก็ได้ ในจำนวนทั้งหมด10ข้อเนี่ย หลายคนก็บอกเอาท่านคะแล้วสิ่งที่เราคุยกันในเรื่องของ ระงับไปเลยล่ะระงับปฏิญญามันก็อยู่ในข้อ3เนี่ยแหละที่ท่านบอกว่าไทยจะระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาจนกว่ากัมพูชาจะยอมรับว่าละเมิดและแถลงขอโทษต่อพี่น้องชาวไทยซึ่งเราก็ไม่เห็นหลังจากนั้นค่ะก็พยายามที่จะชี้แจงรายละเอียดอื่นๆทั้งหมดใน10ข้อซึ่ง เราได้เล่าไปหมดแล้วล่ะ ใจความสำคัญที่ท่านพยายามยืนยันกับชาวไทยเห็นไหมข้อ10อันนี้เป็นปัญหาในขณะนี้เพราะเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยทรัมป์เนี่ยส่งเหมือนกับสัญญาณมาว่าเดี๋ยวจะพิจารณานะใช้เรื่องของภาษีเข้ามาในการบีบไทยหรือเปล่าตอนนั้นแต่เมื่อคืนทรัมป์ไม่ได้พูดแบบนี้นะ
ครับ
ทรัมป์แค่เหมือนส่งสัญญาณ
อืม
ท่านนายกก็อ่ะถ้าส่งสัญญาณแบบนี้ไม่เป็นไรยังไม่มาเอามาบีบฉันฉันก็ยืนยันแบบนี้ฝั่งไทยค่ะเมื่อคืนเอาเมื่อคืนก่อน ผมยืนยันว่ารัฐบาลไทยพร้อมใช้ความร่วมมือกับทุกชาติเพื่อเสริมสร้างสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยก็ไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ใดๆต่อไปกับเพื่อนบ้านที่ไม่มีความจริงใจและคอยคุกคามอธิปไตยของไทยอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าใน10ข้อแม้จะมีบางข้อที่คนไทยรู้สึกว่า จะกลับไปคุยกับเขาจริงๆเหรอคะ ท่านก็ตบท้ายด้วยประโยคนี้เราก็ ฮึกเหิม
ครับ
ฮึกเหิมขึ้นมาเลย หลังจากเราฮึกเหิมได้สักแป๊บหนึ่งไม่แน่ใจมันเป็นกระบวนการต่อไปที่ตัวทั้งนายกมาเลเซียก็ดีไปคุยกับทรัมป์ก็ดีตัวทั้งฮุนมาเน็ตแอบต่อสายหานายกมาเลเซียแอบต่อสายทรัมป์มันจึงกลายเป็นปรากฏการณ์ในช่วงเวลาตอนสายของวันนี้หรือเปล่า
อ๋อเพราะสิ่งที่คุณนิกรเดช พรางกูล แถลงเอาไว้นะครับอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า ปรากฏว่า หลังจากที่นายกรัฐมนตรีคุยกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อันวาอิบราฮิม มีตัวแทนเขาเรียกว่ารองผู้แทนการค้าสหรัฐ ประสานมาเมื่อคืนเลย บอกว่าสหรัฐจะระงับการเจรจาข้อตกลงการค้าต่างตอบแทนก็คือเรื่องของการเจรจาภาษีเนี่ย ระงับการเจรจากับไทยชั่วคราวแล้วจะถามว่าจะมาเจรจาเมื่อไหร่ จะเจรจาได้ก็ต่อเมื่อไทยปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพที่ทำไว้กับ กัมพูชาฮะคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าสหรัฐพยายามจะเล่นเกมบีบประเทศไทย บีบทุกอย่างเลยเพื่อให้เรา เข้าไปคุยกับเพื่อนบ้านที่ไม่เคารพกติกาขออนุญาตใช้คำนี้ คุณนิกรเดชบอกไทยมีความผิดหวังจากท่าทีของผู้แทนการค้าสหรัฐ เพราะเรายืนยันมาตลอดหนึ่งคือเรื่องความมั่นคงกับความปลอดภัยของประเทศเนี่ย มันเป็นเรื่องปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งมันต้องแยกออกจากเรื่องการค้า มันไม่เกี่ยวกัน และ ย้ำว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงก่อน โดยเฉพาะการลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดที่เรากับกัมพูชาตกลงกันไว้ในสัญญาสันติภาพที่ทรัมป์กับอันวาอิบราฮิม เป็นสักขีพยานด้วย ตอนนั้นเนี่ยผู้นำสหรัฐย้ำว่าสหรัฐและมาเลเซียจะช่วยสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศคือไทยกับกัมพูชาเดินหน้าสู่สันติภาพไม่ประสงค์จะแทรกแซงกระบวนการทวิภาคีของไทย แล้วการใช้เรื่องภาษีมาบีบมันคืออะไร คุณอนุทิน บอกว่าผู้นำมาเลเซียแสดงความเข้าใจแล้วก็ยืนยันว่าจะช่วยผลักดันการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพโดยคำนึงถึงข้อเสนอของไทยแล้วไทยก็ย้ำว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของปฏิญญาสันติภาพที่ลงนามร่วมกัน คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าประเด็นสุดท้ายคือกลายเป็นว่า สหรัฐจะระงับการเจรจาเรื่องภาษีกับเรา เพื่อให้เรา ทำตามข้อตกลงสันติภาพก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันเรื่องภาษีกับสหรัฐ หมายความว่าคุณพยายามจะแทรกแซงไหม มันหมายความว่าคุณกดดันแต่ประเทศไทยแต่ไม่ได้สนใจที่จะไปคุยหรือไปบีบฝั่งที่มันไม่เคารพข้อตกลงกันเลยเนี่ย ไม่สนใจเลยหรือยังไงลองฟังในมุมของคุณนิกรเดชนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่บอกโอ้ผิดหวังมากกับท่าทีของสหรัฐในวันนี้
สถานการณ์ล่าสุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการอัปเดตท่านประธานาธิบดีและย้ำว่าทั้งสองฝ่ายพึงที่จะต้องปฏิบัติตามถ้อยแถลงที่เห็นชอบร่วมกันเพื่อนำไปสู่สันติภาพนะครับอย่างไรก็ดีไทยมีความเสียใจที่กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายก่อนครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดที่ทั้งไทยและกัมพูชาเห็นชอบที่จะเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังตกค้างตามแนวชายแดนรวมถึงการไม่ติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ฝ่ายกัมพูชายังคงบ่ายเบี่ยงข้อเท็จจริงด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีย้ำว่าท่านได้เดินทางไปตรวจสถานการณ์สถานที่นะครับเกิดเหตุด้วยตัวเองนะครับและท่านเองก็สามารถยืนยันได้ว่ามีการลักลอบติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ส่งผลให้ทหารไทยที่ลาดตระเวนตามปกติได้รับบาดเจ็บสาหัสสูญเสียขานะครับนอกจากนี้ฝ่ายไทยยังได้เชิญคณะผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยต่อคำถามของท่านประธานาธิบดีเกี่ยวกับความคาดหวังของไทยที่ไทยได้รับแจ้งจากรองผู้แทนการค้าของสหรัฐว่าฝ่ายสหรัฐขอ suspend ระงับการเจรจากรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐหรือที่เรียกว่า Agreement on Reciprocal Trade Framework นะครับเป็นการชั่วคราวนะครับและจะสามารถกลับมาเจรจาความตกลงดังกล่าวได้อีกครั้งเมื่อฝ่ายไทยได้ให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตาม Joint Declaration และหวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเราไทยมีความผิดหวังนะครับในท่าทีจากผู้แทนการค้าสหรัฐโดยไทยได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาต้องพิจารณาแยกออกจากประเด็นการค้าซึ่งก็เป็นประเด็นทวิภาคีที่เป็นผลประโยชน์ร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐครับในขณะที่ท่านประธานาธิบดีสหรัฐเองก็ได้ย้ำกับท่านนายกรัฐมนตรีในการหารือทางโทรศัพท์เมื่อคืนนะครับว่าสหรัฐมิได้ประสงค์จะแทรกแซงการแก้ไขปัญหาของทั้งสองประเทศตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่นะครับขอย้ำว่าสำหรับประเทศไทยครับ ประเด็นการค้าระหว่างประเทศและมาตรการทางภาษีของประเทศที่3เป็นเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจที่จะมีการพิจารณาโดยรอบคอบนะครับในกรอบการความร่วมมือทางการค้าและคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศคู่เจรจาเป็นสำคัญ
โอ้ก็แปลกเนาะแทนที่จะไปแก้ปัญหากันที่ต้นเหตุคือไอ้คนที่มันไม่เคารพกติกาหรือสนธิสัญญาสันติภาพ
ค่ะ
เลือกที่จะมาบีบประเทศไทยว่าเราต้องยอมรับไอ้คนที่มันละเมิดกติกา
อืม
ต้องกลับมาคุยกับคนที่ละเมิดกติกาถึงจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีมันแปลกแปลกกับวิธีคิดแล้วดูนะฮะตัวผู้นำคุยกับคุณอนุทินของเราบอกโอเคเดี๋ยวเราจะพิจารณาให้พอวางสายผู้นำปั๊บผู้แทนการค้าโทรมาบอกว่าไปปฏิบัติตามสัญญาสันติภาพก่อนแล้วถึงจะค่อยมาคุยเรื่องภาษีมันแปลกไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ซึ่งจริงๆมันอาจจะเกิดจากกระบวนการหลังจากนี้ก็ได้ก็ต้องยอมรับคุณอนุทินพยายามจะทำอย่างเต็มที่แล้วก็ยืนยันกับทางฝั่งไทยแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนนี้ทำให้เราเองประเทศของเราเสียเปรียบและต้องกลับสู่โต๊ะเจรจาจริงหรือไม่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการเจรจาและภาพมันออกมาคุณอนุทินเนี่ยกับฝั่งของ ประเทศไทยก็บอกเลยว่าเมื่อคืนนี้คุณอนุทินแม้จะติดภารกิจสำคัญอยู่ที่เมืองจีนแต่คุณอนุทินก็พยายามจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อสายเลยทั้งอันวาทั้งตัวของโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏหลังจากมีการวางสายนี้ลงภาพต่อมาก็คือทางด้านของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็บอกว่า
ครับ
ยินดีมากเลยอ่ะยินดีกับท่าทีอันแข็งขันของโดนัลด์ทรัมป์มันต้องเอาทุบโต๊ะออกเพราะทุบโต๊ะบังหน้าทรัมป์หรือทรัมป์โกรธแน่ เอาโลโก้ทุบโต๊ะออกนี่อันนี้เนี่ยคือฝั่งของอันวาอิบราฮิมเป็นคนโพสต์เองนะ PR ฝั่งเขาแล้วก็บอกว่าไทยและกัมพูชามีความพร้อมที่จะเจรจาในการแก้ไขปัญหาของสองประเทศในการถอนกำลังออกจากชายแดนตามเงื่อนไขในปฏิญญาแล้ว อันวาแสดงความยินดีในบทบาทอันแข็งขันของท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ได้เป็นตัวกลางในการติดต่อกัมพูชาและไทยซึ่งมั่นใจว่าความขัดแย้งจะเคลียร์จริงๆแล้วบทมันมายาวกว่านี้แต่ว่านี่คือสิ่งที่ฝั่งของอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียสื่อสารออกมาแล้วก็มีรูปอย่างชัดเจนมันสืบเนื่องต่อไปอย่างนี้หรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยถ้าตามไทม์ไลน์ก็คือคุณอนุทินคุยอันวาคุยทรัมป์ใช่ไหม
ครับ
อันวากลับไปโทรศัพท์คุยสายอีกทีนึงบอกทรัมป์ว่าขอบคุณท่าทีอันแข็งขันและเข้มแข็งปรากฏฮุนมาเน็ตเอาเหมือนกันไม่ได้มีแค่เธอนะจ๊ะฉันก็ได้ด้วยเหมือนกันไอ้เรื่อง
อืม
PR กับเรื่องโทรศัพท์เนี่ยปรากฏว่ามันจะมีโพสต์เอาขึ้นคู่กันได้ค่ะ ฝั่งของฮุนมาเน็ตโทรศัพท์แล้วมีรูปด้วยโพสต์ของตัวเองว่าได้โทรศัพท์จีจ๋าจ้าจ๋าไปหา โดนัลด์ทรัมป์นี่โพสต์เองแล้วหลังจากมีรูปว่าตัวเองได้มีการเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมหลังจากนั้นก็โพสต์บอกแบบนี้ ผมขอขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์ที่ได้ริเริ่มและอำนวยความสะดวกในการ เจรจาหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยและบรรลุปฏิญญาร่วมกันเพื่อแสวงหาสันติภาพที่ยั่งยืนวงเล็บกัมพูชาเนี่ยแสวงหาสันติภาพมาโดยตลอดเลยกัมพูชาได้ดำเนินการตามปฏิญญาอย่างต่อเนื่องและหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะยังคงทำงานร่วมกันต่อไปตามหลักการและกลไกทวิภาคีที่ได้ตกลงกันไว้ ประธานาธิบดีทรัมป์ ได้แจ้งต่อผมว่าท่านปรารถนาเหลือเกิน ที่จะได้เห็นสันติภาพที่ยั่งยืนและจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการปะทะกันด้วยอาวุธตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา กัมพูชายังคงยึดมั่นในจุดยืนที่จะจัดการปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธีตามหลักเกณฑ์และกลไกที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้เพื่อสันติภาพถาวรของสองประเทศฮุนมาเน็ตโพสต์เลยจริงๆใช้คำว่าอวดไม่ได้นะ ต้องใช้คำว่าอวย อวยอวยคุยทรัมป์ ที่มุ่งสู่สันติภาพแล้วหลังจากคุยเสร็จคุณผู้ชมคะทรัมป์ผู้ซึ่งยืนยันกับในสายโทรศัพท์กับทางด้านของนายกรัฐมนตรีอนุทินของเราว่า ใจเย็นนะ ผมแยกได้ระหว่างเรื่องของสันติภาพ
ครับ
กับเรื่องการเจรจาทางการค้าอยู่ในข้อ 10 คุณผู้ชมจำได้ไหมคุณอนุทินเป็นคนโพสต์ก่อนว่าเรามี 10 ข้อในข้อที่ 10 เรายังคงคุยกันเรื่องของภาษี และภาษีที่เราคุยกันล่าสุดคือ 19% เราต่อรองกันมาตั้งแต่ขั้น 36% เพื่อที่จะขอลดแล้วตอนนั้นเนี่ยคณะผู้แทนฝั่งไทยที่อยู่กลุ่มของกระทรวงพาณิชย์กับทางด้าน ที่ไปคุยกันทูตพาณิชย์อ่ะซึ่งไม่ใช่เวลานานมากกว่าจะได้เจอกว่าจะได้คุยแล้วมันมาเหลือ 19% เนี่ยแคลกเดียวคือตอนทรัมป์พยายามอยากจะทำตัวเป็นตอนนั้นอยากได้ Nobel Prize สาขาสันติภาพแล้วก็โอเค 19% ก็ 19% ปรากฏพอทรัมป์พูดเนี่ยพูดปรากฏพอเมื่อคืนนี้ กำลังขึ้นเครื่องไปไหนไม่แน่ใจทรัมป์ก็พูดเลยว่าการยุติสงครามไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ เราใช้กำแพงภาษีก็ได้เน่พี่ทรัมป์พูดอยู่บนเครื่องบินนี่มีเสียงใช่ไหมขอฟังเสียงสักนิด
Just today, I stopped a war. I won't go into which one, but you'll be able to figure it out.
Cambodia, Thailand.
But that was quick. You're very smart. Good, thank you. But just today, I stopped a war by the use of tariffs. Oftentimes, I'm able to do that. And if you think of the cost of war, just forget about death, which is number one, but the death within those countries. But that all comes to our, in one form or another, it all comes right back to us. I stopped the war just today through the use of tariffs, the threat of tariffs. If we didn't have that, other countries would use tariffs on us, and we would have no fair means of fighting back.
Is that confirmation? Cambodia, Thailand, you stopped the war?
They're doing great.
Mr. President.
They were not doing great. And then, they had a conflict, as you know.
Yes, sir.
And I spoke to the prime ministers of both countries, and they're doing great. I think they're going to be fine.
โอ้โห แล้ว พูดออกมาบอกว่าผมยุติสงครามได้ โดยการใช้มาตรการทางภาษี หรือขู่ใช้อัตราภาษี ก็เนี่ยนะฮะ นี่คือสหรัฐอเมริกาและนี่คือโดนัลด์ทรัมป์